จะไปหาที่ไหนจะไปหาที่ไหนที่ไหนได้อยู่ตรงข้างบ่อเนาะ อยู่ตรงข้างบ่อ ตักไปให้ในแท้งที่บ้านมั่งเนาะ ในที่บ้านก็มี ที่บ้านน้ำใสเนาะน้ำฝน อยู่ตรงคานะ เป็นน้ำฝน อันนี้เดี๋ยวไปให้ที่บ้านมี20ตัวเนาะ นี่ค่ะทางเดินมาเนาะ ทางเดินมา สะดวก สบาย เดี๋ยวเอาไปให้ในบ้าน น้องๆในบ้านมีไม่เยอะหรอก เราไม่ต้องเอาไปเพาะหรอกเนาะเรามาตักได้ทุกวันไม่มีใครเอาอยู่แล้วมีเราเลี้ยงอยู่คนเดียว เราก็ตักอยู่คนเดียวนี่ค่ะตักอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเอาไปเลี้ยงเนาะ เอาใส่ขันเข้าบ้านไปเลย ฝากไว้ตรงนี้ก่อนตะกร้า เข้าบ้านไปเลยเดี๋ยวไปให้ในโอ่งเนาะ ไปให้ในโอ่ง ผักตำนินผักตำลึงผักอะไรน้องก็กินหมดเนาะ ใจพี่นงสิ้นเดือนว่าจะเอา แม่ เอาไข่เนาะ เอาไข่เลยมาเพาะ อยากได้ภาพตอนนี้ <laughs> อยากได้ภาพนิ่งตอนนี้เนาะ สวย เดี๋ยวเข้าบ้านเนาะไปปิดในบ้าน กระหือ